เออเมื่อวานนี้มันมีประเด็น คือใครเป็นคนบอกว่าคุณเจ๋งถูกให้ออกจากตำแหน่งแล้ว คือคดีนี้เนี่ยทนายของอธิบดีกรมการข้าวระบุ ท่านผู้ชม ลักษณะการจับกุมแบบนี้เนี่ย มันต้นเรื่องมันต้องเป็นคดีปปช และอยู่ในอำนาจการสอบสวนของตำรวจปปป
ค่ะ
คือคดีเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
ในเคสนี้ณเวลาเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่รัฐคนเดียว ก็คือ
ก็คือคุณเจ๋งนั่นแหละ
คุณเจ๋ง
ค่ะ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นคณะทำงานคือรัฐบาลเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่รัฐมนตรีดูแลงานกันเป็นเขตๆรัฐมนตรีก็จะไปแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอย่างเขตสิบเอ็ด คุณพีรพันธ์รับผิดชอบดูแล
ค่ะ
มีชื่อคุณเจ๋งดอกจิกเป็นคณะทำงานอยู่
ใช่
ตรงนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
ส่วนกรณีอดีตผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติณเวลาเกิดเหตุยังไม่ได้เป็น ยังไม่มีตำแหน่งเป็นคณะทำงาน
ค่ะ
เพราะเพิ่งจะแต่งตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบหกนี่เอง
ก็คือก่อนหน้าวันเดียวจะเกิดเรื่องนี้ค่ะ
เออน่าจะเป็นก่อนหน้าวันเดียวเท่านั้นเองอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คดีนี้ในแง่ของคดี คุณยศวริศหรือคุณเจ๋งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันจะเข้าข่ายกรณีเรียกรับ ส่วนเอกชนเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่เนี่ยถือเป็นผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานรัฐกระทำความผิด
เออเพราะฉะนั้น กรณีนี้ข้อกล่าวหาที่ทางตำรวจปปปร่วมกับปปช คือปปชเรื่องนี้มอบหมายให้ตำรวจปปปดำเนินการเลย
ค่ะ
โดยที่เขาตั้งข้อหาคือมาตราเกี่ยวกับการเรียกรับ และมาตราเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกับคุณยศวริศ ที่ไปขอหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติชอบมิชอบกลาง
ค่ะ
แล้ว กรณีนี้กล่าวหาเป็นการขอหมายจับคุณศรีสุวรรณกับอดีตผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติที่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ย
คุณพิมพ์ณัฐฐา
อันนั้นเนี่ยเป็นผู้สนับสนุน
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ทนายตั้งข้อสังเกตว่ายังไงนะ
คือระบุว่ามีนักการเมืองพรรคใหญ่ออกมาบอกว่าได้ถอดถอนคุณยศวริศเนี่ยออกจากตำแหน่งคณะทำงานของรองนายกแล้ว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ดังนั้นทนายดนุเดชเนี่ยค่ะที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีกรมการข้าวก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีการถอดถอนคุณยศวริศออกจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้สถานะของคุณเจ๋งหรือคุณยศวริศไม่ใช่เจ้าพนักงานของรัฐ แล้วก็จะทำให้ตำรวจปปปไม่ได้มีอำนาจในการสอบสวนรูปคดีมันจะเปลี่ยนไป และจะทำให้นายสอศาลาก็จะไม่มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิด
อืม
โทษมันจะน้อยลง
คือมันจะกลายเป็นเรื่องเอกชนซึ่งผมไม่เข้าไม่แน่ใจว่าข้อกฎหมายคืออะไร
ค่ะ
จะเป็นกรณี เอ่อยังไงล่ะแต่ว่าเห็นว่าโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินห้าปี
ใช่คือ
กรณีถ้าเป็นบุคคลที่ไปทำเอกชนนะ
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยโทษจะจำคุกสูงสุดตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐจะจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
อันนี้เป็นข้อสังเกต
ของทนายดนุเดช
ใน ฟังดูสิ
ค่ะ
มีนักการเมืองผู้ที่แต่งตั้งถอดถอนคุณจอเนี่ย ได้มาแถลงข่าวว่า ได้ถอดถอนจอตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว ทั้งที่ เพิ่งแต่งตั้งเดือนตุลา หกหกแต่พอเกิดเหตุปุ๊บได้มาแถลงข่าวว่าได้ได้ถอดถอนไปเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมก็อยากให้สังคม ได้ได้สังเกต ว่านี่พฤติกรรมของนักการเมือง ที่พยายาม ที่จะช่วยเหลือกัน ถ้าถ้าเป็นจริงนะเพราะว่าการแต่งตั้งเนี้ยมันไม่ได้ไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาแต่งแต่งตั้งคณะทำงานเนี่ยพอแต่งตั้งมันก็ถอดถอนได้พอมีปัญหาเกิดขึ้นถอดถอนไปแล้วแล้วทีนี้มันก็จะไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่คือปัญหาที่ตามมาโทษมันก็เบาขึ้น แล้ว พนักงานสอบสวน ที่เข้าไปทำคดีสอบสวน อำนาจก็ก็จะจะไม่มีส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังยังถือว่าเป็นเป็นผู้ใดอยู่ ผู้ใดเนี่ยไปเรียกเรียกเอาทรัพย์สินเนี่ยมันก็เข้าเข้า เข้าข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่า ด้วยการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบพอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอยู่แต่โทษมันจะน้อยลง โทษมันจากโทษตลอดชีวิต ก็จะเหลือไม่เกินห้าปี
นั่นละท่านผู้ชม ขณะที่วันที่ถูกควบคุมตัวก็คือคุณเจ๋งเนี่ย ก็ไปมีรายงานว่าเขาก็ไปทางทำเนียบใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนไปทำงานนะคะ
แล้วก็ไปทำงานลักษณะเป็นการประชุม
ค่ะ
แต่ทราบในเวลาต่อมา ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะใครเป็นคนบอกที่ทนายบอกเนี่ยน้องไบรท์
บอกว่าเป็นนักการเมืองพรรคใหญ่ออกมาระบุว่าถอดถอนไปแล้วตั้งแต่พฤศจิกา
อ่า อ่าซึ่งวันเวลาเกิดเหตุถ้าปรากฏตามหลักฐานเนี่ยมันธันวา
ค่ะ ใช่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาแถวๆนั้นค่อยๆไล่มา
เอ๊ะแต่งตั้งเมื่อไหร่แต่งตั้งเมื่อไหร่ไอ้ที่เราพูดถึงคือคณะทำงานนี่นี่นี่ แต่งตั้งคณะทำงาน
อ่า อ่าเนี่ย
เขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดเห็นไหม ลำดับที่เจ็ด ถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนประธานจะเป็นท่านอาจารย์ชุมพลกาญจนะนะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ชื่อที่หนึ่งอะค่ะ ชื่อแรกอะ
ใช่ไหม เออเนี่ยคำสั่งเมื่อไหร่ ท่านผู้ชม หน้าต่อมา
ขอดูหน้าถัดไปได้ไหมคะ
อืม
เห็นเธอลงวันที่ สาม ตุลา
เดี๋ยวดูก่อนฮะ เออ สิบห้าพฤศจิกา
อ้าว
แต่งตั้งเมื่อสิบห้าพฤศจิกา ใช่ไหม
แล้วก็เป็นคุณพีรพันธ์ที่เป็นคนลงนามแต่งตั้งไว้
อ่าแต่ถ้าผลิตภัณฑ์บอกก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องว่ากันตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้าใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว ที่ออกมาจากทำเนียบตอนเย็นน่ะท่านผู้ชม
ท่านบอกไม่เกี่ยวกับพรรค
อ่า
แล้วก็ว่ากันไป
คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์คล้ายๆกันไหนเอาโพสต์คุณเอกนัฏมาหน่อยสิ อ่าคุณขิงอ่ะ เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินะน้องใบนะ พี่ก็เห็นอยู่ เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรร้อนกว่านี้อีกแล้วนี่ไง
กรณีของคุณเจ๋งตามที่ปรากฏบนสื่อต่างๆหนึ่งขอชี้แจงพรรคไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับพฤติกรรมที่ถูกกล่าวหาขอสนับสนุนให้พิจารณาไปตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งเจ้าตัวก็มีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
โอ้นี่ อืม
สองกรณีที่มีคำสั่งแต่งตั้งคุณเจ๋งเป็นคณะทำงานนั้นได้ถูกยกเลิกไปตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้ว ส่วนของคุณพิมพ์ณัฐฐาก็ถูกยกเลิกทันทีที่ทราบข่าว
คุณพิมพ์ณัฐฐาในวันที่ยี่สิบหก คือวันศุกร์นี่เลย
ที่แต่งตั้งขึ้นมา
ที่แต่งตั้งใหม่
แล้วก็ถูกยกเลิกไปแล้วเหมือนกัน
ในทันทีที่ทราบข่าว
ค่ะ
แต่คุณขิงบอกว่ากรณีแต่งตั้งคุณเจ๋งได้ยกเลิกไปตั้งแต่ธันวา
ค่ะ
แล้ว
เพราะหนังสือแต่งตั้งเมื่อครู่มันคือสิบห้าพฤศจิกาใช่ไหมคะ
เออ
ก็เท่ากับว่ายกเลิกเนี่ยถ้าตามคุณเอกนัฏข้อมูลก็คือยกเลิกไปธันวา
ส่วนข้อที่สาม
กรณีที่สมาชิกคนไหนไปกระทำความผิดมีหลักฐานชัดเจนกรรมการบริหารพรรคจะพิจารณาขับออกจากสมาชิกตามข้อบังคับ
อืม
ซึ่งเคสนี้จะมีการนำเข้าเพื่อพิจารณาในการประชุมกรรมการบริหารพรรคในรอบต่อไปครับ
อ้าวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามกันดู นี่ก็เป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องนะแต่อย่างที่บอกอย่าเพิ่งไปสรุปอะไรเถอะ ให้ไปไปตามกระบวนการตามกฎหมายนิติรัฐนิติธรรม ให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นผู้พิสูจน์ความถูกความผิดท่านผู้ชม